สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หมองสู่บอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆบรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย ลิ้นอยู่แยะแยะแยะไก่น้อยกะ คุ้มให้ขึ้นเที่ยงแหละฝนตกลิ้น ย่านบ่สบายเนาะ ตากฝนหลาย การเธอก็กั้งจ้องใส่หมวกอยู่ดอกหัก ตามภาษาเด็กหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยอันนั้น ให้เธอขึ้นเมื่อเลย ลงมาเบิ่งน้ำก็ คันน้ำหลายก็สิปิดจัก แล้วก็สิกู้สายยางขึ้นเมื่อไว้น้ำพี่น้องเอ้ย พอไก่น้อยก็ตกกาแล้วก็สิได้เมื่อโมบุญอยู่บ้านปังได้นี่ โมบุญเขาเจ้าแล้วมื้อนี้ <coughs> สูบน้ำตกพี่น้องพ้นนะตกกูมือกูมือหักตะกร้านะบ่มีน้ำ สิว่าแนวใดสนะ เฮาแส่ข้าวปูคืนหนึ่งแล้วก็มาอบ2 คืนพี่น้อง แล้วก็สิมาหว่านบัดนี้ หน้าให้นี่พ่อบ่เฮ้ยน้ำ พ่อบ่น้ำ มื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ดพี่น้องตกกะ เมื่อวานนี้พอไก่น้อยไป รอบแรกน่ะไปนำกันเบิด ทั้งเจต่วนทั้ง เจสาย ไปแล้วมันบ่ได้ไปเอาของหญ้าไก่น้อยมาแกง สู้ๆบักเฒ่าสู้ เฮ็ดเวียกหนักหลายก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยผัวก็ได้ เนาะ คนขี้มักเหลือง ต้องได้ใส่ยาตลอด จ่อยแข็งแย่ง ไก่น้อยก็ให้อยู่กับแม่ดำ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง นี่แหละยามนาก็สิประมาณนี่แหละพี่น้องเนาะ จักหน่อยยามดำแห่งสิบรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติ มื้อนี้บ่ได้พาไก่น้อยลงเก็บหอย ฝนตกแล้วบ่อยากให้แข้งหลาย ลงไปแหละมันบ่อยากถือจ้องพี่น้องเอ้ย บ่อยากกั้งจ้องเนาะ เห็นหอยเห็นปูแล้วก็อยากเก็บหอยเก็บปูแล้วก็อยากถิ่มจ้อง <coughs> ปุ๋ยใส่นาก็ทันได้จักเม็ดได้พี่น้องเอ้ย พู้นแหละ ไปเซ็นฮ้านแม่ใหญ่เขียวพู้นแหละ นาหว่านเฮาก็ออกแล้ว เมื่อวานนี้พ่อไก่น้อยเมือเป่งน้ำออก บ่ทันได้เมือเบิ่ง ฝนตกเมื่อวานนี่แหละ ให้พ่อไก่น้อยเมือเป่งน้ำออก คันมันยาวจักหน้อยก็ไคดอกพี่น้อง คันมันยาวขึ้นจักหน้อยก็ตึงน้ำเนาะ บ่ให้หญ้าเกิดหั้นเด้พี่น้อง เฮาบ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าพี่น้อง เพราะว่าเว้าพื้นยาฆ่าหญ้ากะเล่นหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่เคยใช้ดอก หากฮู้ว่าผลมันบ่ดีเนาะ หมูหมา <laughs> หมูหมาเป็ดไก่งัวควาย เฮาผัดมีงัวมีควายพี่น้องเอ้ย คันสิไปฉีดยาฆ่าหญ้าผัด งัวควายผัดไปวุ่นๆอยู่เนาะ ก็เลยบ่ได้คุมหญ้าพี่น้อง พังเบิ่ง พังเบิ่งบัดมันขึ้นว่าสิเป็นแนวใด นาเขาเจ้าน่ะฉีดยาฆ่าหญ้าเบิดเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่านาเฮาน่ะบ่ได้ฉีด เฮาย้านหญ้าเต็มอยู่เดี๋ยวนี้ ไถนาหว่านก้าพี่น้อง สองตาพี่น้องเอ้ย คู่ปีก็ตกสองตา สองตานี่ตาละกระสอบพี่น้อง ตานี่ก็หว่านกระสอบหนึ่ง ตาลุ่มก็หว่านกระสอบหนึ่ง ตาละกระสอบนะพอ ฮอดเหลือพี่น้องเอ้ย เหลือนา <coughs> นาก็บ่หลายดอก คันปีใดปุ๋ยพอ ปีใดปุ๋ยพอน้ำ ปุ๋ยพอน้ำแบบผลดีหั้นเด้พี่น้อง ปุ๋ยพอแล้วก็ผลดีน่ะ ปีละ 100 กระสอบนี่แหละ 100 นิดๆ พี่น้อง ก็เหลืออยู่เหลือกินอยู่ 100 ก็เหลืออยู่เหลือกินอยู่พี่น้อง แล้วก็อัน <coughs> ขายนั่นแหละพี่น้องหลักๆก็คือปีนี้นี่สิลงนานี่เฮาบ่ได้ขายเขานี่ คือว่าบ่ได้ขายเขาเพราะว่าเขานะเฮายามเกี่ยวหั้นเด้พี่น้องตอนที่เฮาเกี่ยวนะปีแล้วนี่ตอนที่เฮาเกี่ยวนะเฮาเกี่ยวยามใดก็ฝนตกห่ำเฮาเกี่ยวยามใดก็ฝนตกห่ำเฮาก็เลยอันขายแต่หัวปีพู้นเนาะ เพราะว่าคันเอาขึ้นเล้ามันก็สิเน่าสิดำถิ่มซื่อๆเฮาก็เลยขาย แล้วบัดนี้ยามหน้ามาแล้วบ่มีข้าวขายซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันบัดนี้ <laughs> สาเหตุ ขายแล้วผัดใช้เบิดแล้วเนาะเงินก็ว่าพื้นเงินผัดใช้คู่มื้อเนาะ รายจ่ายออกอยู่คู่มื้อ พอบ่ ไปอัดน้ำก่อนพี่น้อง <coughs> ฝนก็แยะๆมาอีกแล้ว กำลังเห็นแสงแดดน้อยหนึ่งพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องดึงสายยางออกแต่รถ ยันรถเหยียบ สายยางก็แตกเบิดแล้วนี่นะสิได้หาเงินซื้อสายยางอีก <coughs> ใส่หลายปีแล้วพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณทุกกำลังใจแหละเนาะพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องอย่าพาเบื่อกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ยามนี้ก็สิบ่ค่อยมีคลิปดีๆหรือว่า คลิปโดนๆ <laughs> เพราะว่ายามไร่ยามนาพี่น้องเอ้ยมันก็สิอยู่แต่กับไร่กับนาเนาะ <coughs> จะน้อยน้ำพอแล้วเฮาก็สิไปปิดจักแล้วก็สิกู้สายยางขึ้นนำพี่น้อง ให้แม่ใหญ่เอาหลาน ฝนตกแล้วบ่ให้เธอลงมานำ ใครแต่ว่ามันแดดออกมาแล้วพี่น้อง พ่อไก่น้อยก็หว่านก้าแล้ว แล้วก็สิหว่านก้าแล้ว แล้วก็สิเมือโม้บุญเขา อยู่บ้านปังเนาะ มันเป็นหมากหินแห่แน่พี่น้อง ส่วนเบื้องนั้นเป็นหมากหินแห่ <coughs> มันกะไถบ่อยากลงปานใด <coughs> ตอนนี้ก็ 6 โมง 45 นาทีพี่น้อง <coughs> พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สบายดี